Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆทุกรุ่น ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนไปเลยครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเพื่อทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพุธที่ 19 มิถุนายนนะครับเข้าสู่กลางสัปดาห์ เมื่อวานเนี่ยผมไลฟ์ไป 2 รายการมีค่ำก็คือรายการของตัวเองนะครับในช่องมาอยู่สไตล์เกี่ยวกับข่าวซื้อขายฝากไปติดตามย้อนหลังกันได้ถ้าไหนอยากดูยาวๆเพลินๆนะครับเรื่องของ ขุมกำลังตลาดซื้อขายนักเตะที่เชื่อมโยงล่าสุดกับดีลกองหลังแล้วก็กองหน้า ส่วนเลคาเฟ่ก็จัดเต็มกันในหลายประเด็นครับในช่วง2ทุ่มเมื่อวานที่ผ่านมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมาด้วยครับถ้าไหนสะดวกรับชมย้อนหลังก็สามารถติดตามได้เช่นกัน เนื้อหาที่นำมาฝากกันวันนี้ครับมีเรื่องราวของทีมชาติอังกฤษเกี่ยวกับเดแคลน ไรซ์และก็คอบบี้ไมนูรวมถึงข่าวซื้อขายตำแหน่งกองหลังแล้วก็กองหน้านะครับกองหน้าเนี่ยดูชัดเจนแล้วว่ายูไนเต็ดจำกัดโควต้าลงมาแคบลงแล้วครับมี list รายชื่อที่ออกมาตอนนี้แค่3คนเท่านั้นต้องดูว่าจะปิดได้ไหมส่วนเรื่องของกองหลังก็มีมาฝากเหมือนเดิมเช่นกันท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเรื่องราวของคอบบี้ไมนูกับเดแคลน ไรซ์หลายคนก็เชียร์ให้เขาได้ลองออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูบ้างครับหรือไม่ก็จะเป็นอดัมวอร์ตันก็ได้ที่มาจากคริสตัลพาเลซ ติดขุมกำลังชุดนี้ด้วยในการลุยศึกยูโร 2024 ซึ่งผลงานของกาเรธ เซาเกตในการวางแท็กติกเกมแรกเนี่ยยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ครับไมนูก็พูดถึงเดแคลน ไรซ์ว่าทุกคนเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่าเขาคุ้มค่ากับเงินที่อาร์เซนอลซื้อไปแน่นอนครับเป็นนักเตะที่ดีมากๆและพิสูจน์ได้เห็นแล้วในทั้งระดับทีมชาติและก็ระดับสโมสรการเล่นโลกเขาเนี่ยทำให้ผมหรือว่าตัวไมนูเนี่ยมีอิสระในการเล่นมากขึ้นครับช่วยให้ผมเติมขึ้นไปข้างหน้าได้บ่อยครั้งโจมตีเข้าไปที่สุดท้ายและก็อุ่นใจมากๆที่มีเขาอยู่ตรงนั้นครับอยู่บริเวณกลางสนามคอยช่วยเก็บกวาดให้กับทีมมันเหมือนเป็นความฝันแล้วแหละที่ได้เล่นร่วมกัน ไมนูบอกต่อว่าเดือนธันวาคมเนี่ยไรซ์เป็นผู้เล่นที่ดีมากๆแล้วก็โดดเด่นในแดนกลางครับเมื่อผมได้เล่นร่วมกับเขามันจึงเป็นความสุขที่ได้เล่นกับคนที่แข็งแกร่งมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะจังหวะที่มีบอลอยู่กับตัวอังกฤษจะลงเล่นวันพฤหัสที่ 20 นี้นะครับในเวลา 5 ทุ่มตรงเจอกับเดนมาร์กซึ่งทั้ง2ทีมเนี่ยมีแต้มมาด้วยกันทั้งคู่ครับเกมแรกอังกฤษชนะเซอร์เบียมา 1-0 ขณะที่เดนมาร์กเสมอกับสโลวีเนียมา 1-1 มาดูข้อมูลภายในทีมกันบ้างครับสื่ออังกฤษหลายที่ก็บอกถึงเบื้องหลังที่เอริก เทน ฮากเจอกับปัญหาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ โดยผลงานช่วงต้นฤดูกาลไล่มาถึงกลางฤดูกาลและปลายฤดูกาลเนี่ยไม่ดีนัก โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกออกแนวย่ำแย่ด้วยซ้ำครับ มีแค่ช่วงที่ติดเครื่องได้คือหลังปีใหม่ ที่ลามูสลุนยิงต่อเนื่องประมาณ 4-5 เกมนะครับนั่นเป็นช่วงที่ดีที่สุดในแง่ของการเก็บผลการแข่งขัน แต่ระหว่างฤดูกาลทั้งต้นซีซั่นและก็ปลายซีซั่นเจอกับอุปสรรคหลายอย่างครับเทนฮากมองว่าผู้เล่นยูไนเต็ดบางคนเนี่ยเจอกับผลกระทบ เรื่องสถานการณ์ลบๆในทีม ทั้งเรื่องของสโมสร และก็ปัญหาบาดเจ็บต่างๆ มากมาย รวมถึงความมั่นใจและความแข็งแกร่งของจิตใจเนี่ยที่ไม่ดีพอด้วยครับกับการรับมือกระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียลต่างๆนานา บางคนสามารถผ่านอุปสรรคได้แต่ต้องใช้เวลาแต่บางคนก็ผ่านไปไม่ได้เลยครับกับกระแสกดดันที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับนักเตะในห้องแต่งตัวที่ทำตัวเหมือนใหญ่กว่าผู้จัดการทีมด้วยนะครับในแง่ของการพูดคุยกัน แล้วก็แนะนำในสิ่งที่อยากให้โค้ชทำซึ่งเรื่องนี้ก็มาจากนักข่าวระดับสูงอย่างลอรี่วิทเวล แต่เมื่อได้ฟังแล้วก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูครับ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้บทสนทนาที่แท้จริงกับนักเตะและโค้ชรวมถึงว่าผู้เล่นในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างสภาพจิตใจเป็นอย่างไร เพราะในห้องแต่งตัวบางทีก็จะมีแค่คนที่อยู่ในนั้นเป็นคนใกล้ชิดของสโมสร อาทิเช่นสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ทีม มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ ไล่เรียงไปทีละดีลทั้งในดีลของฝั่งขาออกแล้วก็ฝั่งขาเข้าที่ยังเชื่อมโยงอยู่กับสโมสรหลายสโมสรในยุโรปครับยูไนเต็ดยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับอัมราบัตนะครับกำลังรอดูสถานการณ์อยู่ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเซ็นเร็วๆนี้ครับ ต้องประเมินทางเลือกอื่นๆ หลายๆทางเผื่อไว้ด้วยทั้งงบประมาณที่ต้องใช้ในดีลกองกลาง กองหลังแล้วก็กองหน้า ซึ่งสัญญาของอัมราบัตเนี่ยกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดเดือนนี้ครับ 30 มิถุนายน กับสัญญายืมตัวที่ยืมมา1ฤดูกาลจากฟิออเรนติน่าเมื่อต้นซีซั่นที่แล้ว รายงานนี้มาจากริดเฟย์ซึ่งอัมราบัตดูแล้วเขาอยากจะอยู่แมนยูแต่ต่อไปตามข่าวตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสโมสรเองว่าจะเลือกซื้อเขาขาดหรือเปล่า เพราะมีออปชั่นที่ 25 ล้านยูโรหรือ 21 ล้านปอนด์แล้วก็มีหลายทีมสนใจครับทั้งในยุโรปลีกอิตาลีลีกเดิมที่เขาเคยเล่นรวมถึงในพรีเมียร์ลีกด้วย ซึ่งถ้ายูไนเต็ดเลือกไม่เดินดิวก็แปลว่าอาจจะต้องการเก็บงบประมาณส่วนนี้ไว้ซื้อนักเตะตำแหน่งอื่นหรือคนอื่นนะครับแต่ถ้าเลือกเดินดิวนั่นแปลว่าพวกเขามีงบประมาณมากพอที่จะซื้อดิวใหม่ ไม่เกี่ยวกับงบประมาณที่จะซื้ออัมราบัต เจดูก้าดิมาเซโอนักข่าวจากอิตาลีก็บอกว่ากาตาสลายสนใจที่จะซื้อ โซเฟียอัมราบัตไปร่วมทีมด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ปิดโอกาสที่อัมราบัตจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป ส่วนข่าวผู้เล่นเกมรับมีมาฝากกัน 1-2 ดีลครับคริสตัลพาเลซเนี่ยอยากได้เงินประมาณ 65 ล้านปอนด์ในดีลของมาร์คเกอร์ฮีนะครับรายงานจากแมตต์ลอของเทเลกราฟบอกว่าพาเลซพร้อมปล่อยในราคานี้ถ้ายูไนเต็ดจะเดินดีลนี้จริงๆคงจะต้องเจรจาบีบราคาลงมาครับซึ่งเมื่อวานผมได้นำเสนอไปแล้วว่าไอเดียหนึ่งที่สื่ออังกฤษมองก็คือการนำวานบิสซาก้าไปบวกเงิน แล้วก็ลดราคามาร์เกอร์ฮีลงมา ซึ่งตอนนี้เกอร์ฮียังเล่นกับทีมชาติอังกฤษในยูโร 2024 อยู่ครับก็ยังเป็นขั้นตอนของ2สโมสรและขั้นตอนของเอเย่นกับแมนยูไนเต็ด ส่วนดีลของเจอราร์ดเบรธเวตที่ยื่นเข้าไปก่อนตอนนี้ 35 ล้านปอนด์และโดนปฏิเสธกลับมาเนี่ยมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าเอเวอร์ตันต้องการเงิน ประมาณ 65-70 ล้านปอนด์ครับสำหรับดีลเจอราร์ดเบรธเวตและยูไนเต็ดก็สามารถตกลงขายส่วนตัวไปได้ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด หากเอเวอร์ตันยังคงต้องการเงินก้อนโตหรือว่ามูลค่าเกินความเป็นจริงเนี่ยยูไนเต็ดก็พร้อมจะย้ายไปที่ดีลอื่น หรือหาเป้าหมายอื่นนะครับจากรายงานล่าสุดก็คงต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอที่ 2 ไปหรือเปล่าและเป็นราคาเท่าไหร่ โดยปกติแล้วข้อเสนอที่2เนี่ยมักจะยังปิดดีลไม่ได้ครับต้องรอถึง 3 หรือ 4 แต่ถ้าลากยาวไปถึงจุดนั้นและยูไนเต็ดมีตัวเลือกที่ดีกว่าที่เชื่อมโยงอยู่อาทิเช่นกอนซาโล อินาซิโอที่มีค่าฉีกสัญญาหรือแม้กระทั่งเรนี่โยโรและชองแคลร์โตดิโบก็เป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึงอยู่เหมือนกันนะขณะนี้ ส่วนดีลปีกขวาที่หลายคนลุ้นอยู่ แม้ว่าจะเป็นตัวเลือกตำแหน่งรองๆกับการเสริมทัพตลาดรอบนี้นะครับยูไนเต็ดคงจะต้องประเมินดูเพราะว่าพวกเขาเชื่อมโยงกับไมเคิลโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลซอยู่พักใหญ่แล้ว แต่ว่าข่าวเหมือนโน้มเอียงไปทางเชลซี แล้วตอนนี้มีชาบี้ซิมมอนครับปีกของไลป์ซิกที่มีความสนใจล่าสุดเข้าไป ซึ่งดาเมเช่จาก Sky Sport บอกว่ายูไนเต็ดกำลังพูดคุยกันเป็นการภายในว่าจะแสดงถึงความชัดเจนในดีลไมเคิลโอลิเซ่หรือเปล่านะครับ หรือจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปหรือไม่ครับ เพราะว่า ดิวโอลิเซ่เนี่ยเป็นนักเตะที่อนาคตไกลแน่นอนอายุแค่ 22 ปี ถ้าไปทีมใหญ่แล้วโอกาสจะคว้ามาในอนาคตก็ยาก ส่วนชาบี้ซิมมอนเนี่ยก็เป็นนักเตะที่จับตามองอยู่ในขณะนี้ เพิ่งลงเล่นกับเนเธอร์แลนด์ไปในเกมล่าสุดตำแหน่งปีกขวานะครับ มาดูดิวกองหน้ากันบ้างครับที่มีเชื่อมโยงอยู่ 3 ดิวหลักๆที่เดวิดออนซีนบอกในบทความของ The Athletic ก็คืออีวานโทนี่นะครับดิวแรกจาก เบรนท์ฟอร์ดสัญญาเนี่ยกำลังจะหมดในปี 2025 แต่โทนี่ยังไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปครับเขาอายุ 28 ปี อาจจะเป็น choice ตัวเลือกที่เพิ่มประสบการณ์และความเก๋าในแนวรุก แต่ก็อาจจะไม่ตรงสเปคของเอเนออสแบบทันที เพราะว่าเขาอายุเกิน 25 ไปแล้วนะครับ แล้วก็อีวานโทนี่ยังอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษเป็นตัวเลือกรองจากแฮร์รี่เคนตำแหน่งหน้าเป้า ต้องแย่งตำแหน่งกับโอเล่วัตกินด้วยความเป็นอังกฤษด้วยแล้วครับ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาเป็นดีลที่จับต้องได้เลยทั้งเรื่องของฝีเท้าการพักบอลลูกกลางอากาศ ตรงสเปคของเทนฮากแน่นอน อีกดีลที่ 2 ครับที่ออนซีนพูดถึงเหมือนกันก็คือโจนาธานเดวิดที่ผมย้ำไปในวิดีโอหลายรอบแล้วว่าส่วนตัวผมชอบคนนี้ครับ ผมคิดว่าเดวิดแม้ว่าจะอายุ 24 แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เขาเล่นกับลิวมา 4 ปีเต็มๆ และพร้อมจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็ราคาน่าถูกกับโทนี่แน่นอน เพราะว่าสัญญา กำลังจะหมดด้วย บวกกับประธานของพวกเขาที่ลิวเนี่ยก็บอกแล้วว่าพร้อมจะปล่อยทั้งเดวิด และก็เลนี่โยโรออกจากทีมนะครับ ดูว่าจะมีข้อเสนอทีมอื่นเข้ามาแข่งหรือเปล่า ถ้ายูไนเต็ดยื่นเข้าไปจริงๆ ผมเชื่อว่าเดวิดน่าจะเปิดโอกาสที่จะย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน ส่วนอีกหนึ่งดีลมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนแล้วนะครับนิกเซเมราโลครับสายข่าวฝั่งมิลาน บอกเองว่าแมนยูไนเต็ดติดต่อเข้าไปโดยตรงกับเอเย่นของโจโชเซิร์กซีนั่นคือเคียร์ชูรับเชียนครับที่เป็นคนเรียกค่าเอเย่น fee หรือว่าค่าเดินดีลประมาณ 12.6 ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้เอซีมิลานเป็นผู้นำในดีลด้านฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กก็บอกว่าโจโชเซิร์กซียังเป็นเป้าหมายที่ต้องการของยูไนเต็ดในการเสริมกองหน้าอยู่นะครับแล้วก็นักเตะถูกติดตามอย่างใกล้ชิดเดลติกบอกต่อไปว่ายูไนเต็ดเนี่ยชื่นชอบโจโชเซิร์กซีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับและพวกเขาก็มองเป็นตัวเลือกที่จะเข้ามาแข่งขันตำแหน่งกับลามูสฮอยลุนโดยยังตัดทิ้งเรื่องของเอวานโทนี่กับโจทานเดวิดไปไม่ได้นะครับในข่าวล่าสุดวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันในคลิปวิดีโอวันพุธนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราแมนยูสู้ตายด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ